สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็อันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายความฝันกันนะคะ ก็เมื่อเช้านะคะ ก็ฝันเห็นเจ้าหญิง เห็นกษัตริย์ เห็นอะไรแปลกๆเนี่ย คือเป็นตัวเอ๋เนี่ยแหละฝันเห็นกิ้งก่า ฝันเห็นอะไรแปลกๆอ่ะ ฝันเห็นกิ้งก่า ฝันเห็นเจ้าชาย ฝันเห็นเจ้าหญิง ฝัน เห็น กิ้งก่า ไปฆ่าคนอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยจะมาเปิดไพ่ดูนะคะ ฝันเห็นกิ้งก่า ฝันเห็นกิ้งก่าไล่ฆ่าคน ดูหนังมากไป ไม่ได้ดูหนังที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ ไม่ได้ดูหนังที่เกี่ยวกับกิ้งก่า ไม่ได้ดูหนังที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์เลย แต่ฝันเห็น เงินไม่ขึ้นเลยเว้ย ที่ฝันเนี่ย สิ่งที่เอ๋ฝันเห็นเนี่ย ไพ่เตือนอะว่า คือเราอะควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วย อันนี้ก็ไพ่เฮลลิ่งเนี่ย ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย มีคนยำเกรง มีคนกลัว ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองค่ะ หน้าที่การงานยังก้าวหน้าด้วยดี จะมีชื่อเสียงในสายงาน เป็นคนมีเสียงดนตรีในหัวใจ จะมีชื่อเสียงทางด้านงานศิลปะ จะได้เนื้อคู่ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เข้ามา คือมันฝันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ฝันแบบ ฝันเห็นเจ้าหญิง ฝันเห็นเจ้าหญิง ฝันเห็นกษัตริย์ ฝันเห็นกิ้งก่า ฝันเห็นพ่อมด ฝันอะไรแบบเหมือนฝันเพ้อเจ้ออะ ฝันเหมือนดูหนังวอลต์ดิสนีย์อะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนฝันเพ้อเจ้ออะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะ ที่ฝันน่ะแปลว่าอะไร ไปเปิดตำราก็คงงงอ่ะ ฝันเห็นเจ้าหญิงก็มีหน้า ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงเนี่ย ถ้าตามตำราทำนายฝันก็คือหน้าที่การงานก้าวหน้า จะประสบความสำเร็จ แต่ฝันเห็นกิ้งก่านี่สิ ฝันเห็นกิ้งก่า <laughs> กิ้งก่า ก้าวมา ฝันเห็นกิ้งก่า โอ้ จะมีคนแบบใส่ร้ายป้ายสี เอามาอีก ฝันเห็นกิ้งก่าด้วยอ่ะ หวาย จะประสบความสำเร็จทางด้านการหาความรู้ เป็นเด็กอ่ะ ใช้แท็บเล็ต เป็นเด็กมัธยมต้น เด็กมัธยมต้นใช้แท็บเล็ต จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา มีนางฟ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา มีนางฟ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะมีคนมาขอคอมมิตเมนต์น่ะ จะมีคนมาแบบ ให้ความรัก มอบความรัก มีคนคิดร้าย อันเนี้ยถือมีด ให้ระวังถูกใส่ร้ายป้ายสี เป็นพวกเพศที่สามอ่ะ เลสเบี้ยน เกย์ ทอม อะไรประมาณเนี้ย มีเพศที่สามอ่ะ มีเพศที่สามเป็นเลสเบี้ยน เป็นเกย์ เป็นเลสเบี้ยน เป็นทอมอ่ะ ใส่ร้ายป้ายสี เนี่ย มีเพศที่สามเนี่ย มาดูกันต่อ มีหลายครั้งอ่ะ คือเวลาฝันเห็นไก่อ่ะ เอกก็จะไปเปิดตำราดูนะ ว่าฝันเห็นไก่แม่งแปลว่าอะไรวะ ในตำราเขาบอกการงานจะเจริญก้าวหน้า บางทีฝันเห็นลูกแก้วอะ การงานแม่งเจริญก้าวหน้าอีก จริงๆแล้วฝันเห็นลูกแก้วเนี่ย มันหมายถึงมีโชคทางด้านการพนัน ให้เล่นเลข 0990 เพราะลูกแก้วเนี่ย เป็นลูกแก้วเนี่ยก็คือเลข0แล้วก็มันเป็นลูกแก้วไง ก็คือเลข9 ส่วนใหญ่ฝันเห็นลูกแก้วอ่ะจะเป็นเลข0กับ9หรือ90ทีนี้เราลองมาเปิดไพ่ทำนายต่อนะคะ แม่มังกร ฝันเหมือนกับว่าอยากให้เราทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวต้องรีบทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ฝันนี้เนี่ยนะ คือเท่าที่เอ๋ดูจากไพ่นะ ไพ่มันก็สะท้อนว่า คุณจะมีความสุขกับการ ใช้ชีวิตแบบเด็กๆอ่ะ ประมาณ มีความสุขกับการดูหนังฟังเพลง กินขนม เลี้ยงกระต่าย เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขอะไรทั่วไปอ่ะ คือหมายถึงแบบเป็นคนคุณอ่ะ เป็นคนมีสัญชาตญาณ คือเป็นคนที่มี อันนี้เป็นมนุษย์หมาป่าไง คือคุณอะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณอะ เหมือนกับว่ามีเซนส์รู้ว่าคนไหนมาดี คนไหนมาร้าย อันนี้ไพ่ปีศาจนะ ก็ไพ่ใบนี้คือมีคนคิดร้ายอิจฉาริษยาอะ อิจฉาริษยา อันนี้9ดาบนะคะ Nine of Swords ก็ คือมีเรื่องกุ้มใจ มีเรื่องเครียด การงานของคุณจะมีความก้าวหน้านะ จะได้ข่าวดีอันเนี้ยเหมือนคุณเป็นคนรักสันโดษ แล้วก็เป็นคนขี้ระแวง มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากต่างชาติ ได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามา จะมีชื่อเสียงในสายงาน ควรไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ไพ่แม่มังกรเนี่ยก็คือว่าคุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้อ่ะ เป็นคนสู้ชีวิต ความฝันสะท้อนประมาณว่า มันมีคนคิดร้ายนะ ความฝันนะมันก็สะท้อนว่ามันมีคนคิดร้ายนะ แต่คนรักคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีคนคอยให้การปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ ทั้งพญานาคนะ แล้วก็นางฟ้า พระพิฆเนศเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังคอยให้การปกป้องคุ้มครองอยู่ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ